จริงๆแม่น่าจะมานั่งนี่เนาะ
เอานา
ใช่
อืม อย่าได้ยอมค่ะ
ย้ายเก้าอี้มา
ไม่ค่ะแค่นี้เลยค่ะ มันเวอร์ ลุยค่ะ โอเวอร์
สวัสดีค่ะ ก็แวะเติมพลังก่อนเข้างานนะคะ วันนี้เป็น feel ก๋วยจับยวนนะคะพี่ตองใช่ไหมคะ
ก๋วยจับยวนเลิศเวอร์ค่ะ
ใช่
รสชาติกินไม่ต้องปรุงแล้วค่ะที่เนี่ย
จริงเหรอไหนขอลองชิมแบบไม่ต้องปรุงก่อนนะ
ลองชิมสิ ละมุนเวอร์ ดี
แต่ไม่ได้อ่ะก็ต้องปรุงนิดนึง
เออต้องจัดจ้านเนาะ
ฟาดกันไม่ลงจริงๆคู่นี้ อ๋อฆ่ากันไม่ลง
ตังหู
ขอปิดเสียงก่อนนะคะกลัวคนอื่นโทรมาไปเสียง
ใส่ทอ
ไม่เวลาคนโทรมาปุ๊บเสียงมันจะหายทันที
หรอ
สองแม่สวยมากขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต้องหานั่นน่ะ
ขอบคุณเครื่องนะ
ใครอีกอ่ะ คอเซ็นเตอร์ชัวร์
บอกเลย
ค่ะ
พริกเผาฉ่ำมาก
อย่ามัน
<laughs> แม่ไม่ฟังอ่ะเผื่อเขาจะแจกโปรแจกอะไร
พักค่ะโปรอะไรแล้วยังไงคะ
เออ ความชอบใส่โปรค่ะ สวัสดีน้องตั้งมงคลด้วยนะคะ
เพชรบอกว่าเพชรจะไม่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเพชรอยากหุ่นดีแต่ว่าสุดท้ายก็อดไม่ได้ค่ะ
อดไม่ได้อะก๋วยจั๊บมันฉ่ำอ่ะ I'm sorry sorry พี่น้องค่ะ ไอ้วันซ่อมอ่ะตะเกียบอันนี้ไม่โอเคกลัวมันกระเด็น sorry
อยู่ในนั้นหรือเปล่านั่น
ขอซ่อมอันหนึ่งได้ไหมคะ
ในนี้หรือเปล่าอีกดอก
ไม่มีค่ะแม่
หรอ
ใช่
เซอร์ลูกคุณหนูมากค่ะเพทายมาแล้ว
สวัสดีเพทายอีกหนึ่งรอบค่ะ
ติดตามชีวิตดาวเวอร์เพทายน้องชายฉันชอบเผ็ดเหรอคะบอกแม่มาลูก
แม่ว่าหรอไม่ไรเขามีแฟนแล้ว แม่ก็ชอบพูดให้หนูเสียใจอ่ะ ธีมคริสต์มาสแบบลูกคุณหนูขอบคุณค่ะ Thank you so much ค่ะ เอาไว้ใส่กระดูกแล้วก็โซ อะไรที่เราไม่ต้องการทาน
โต
เดี๋ยวชักดูทั้งวันเลยนะ สนุกมากได้เลยค่ะ อยู่เซ็นทรัลโคราชเหรอคะใช่แล้วค่ะ มาเจอกันได้นะ ดาราสาวมากๆ
วันนี้มีการฆ่ากันเกิดขึ้นค่ะ ถ่ายรูปแม่เละทุกรูปค่ะ <laughs> ถ่ายอุ้ยรูปไม่ได้สักรูปค่ะ แต่ตัวเองกูถ่ายให้สวยเวอร์
แม่หนูเป็นคนสวยอยู่แล้วปะ
ไม่ค่ะ
พี่ไฮบอกว่าติดดาวหนูมาตลอด ฟังมากแบนอาแชร์ยังนะ
อืม
แหมพี่เพชรแล้วคนเมื่อคืนล่ะเพชรทายไปฟังข่าวมาจากไหนคะ เพชรทายชอบเชื่อพี่ตองพี่ตองชอบใส่ร้ายอ่ะ
ขอบคุณคนที่อุดหนุนคอลลาเจนและดีท็อกนะคะขายดีเวอร์
ต่อให้เพทายเขาไม่มีแฟนเขาก็ไม่เอามึงอุ๊ย ทำไมเขาด่าเพชรอ่ะ
เหนื่อยค่ะ
แม่ตองดูรู้เลยว่าเป็นลูกผู้ดีตัวจริงเลย
รอ
กูไม่ไปฉีดยามากๆเลยอะค่ะสวัสดี 150ท่าน
ดีมากไปน้องรัก
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำงานกันถ้ามีคนดูไม่ถึง100เนี่ยลูกค้าก็จะไม่จ้างงานต่อไป กดแชร์พี่เพชรกับพี่ตองด้วยนะ เราสองคนว่าจะสัญญาว่าจะมอบความสุขและก็ความบันเทิงให้กับทุกคนนะคะถ้ากดไลค์ไม่ถึงถ้าเกิดคนดูไม่ถึง100เนี่ยลูกค้าก็จะไม่จ้างพี่เพชรกับพี่ตองอีกนะคะทุกคนค่ะโซเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
จริงเธอ
ยังจำคลิปที่พี่ตองกินยำปลาทูน่าข้าวหล่นประธานสมาคมลูกคุณหนูตัวจริงดี
เลิศจำเก่งเนาะพวกมึงอะ รู้ไหมคะว่าแม่ขายอะไรเขาจำเก่งๆแบบเนี้ยซื้อค่ะ
ใช่
จะได้ฉลาด
คิ้วแปลกๆนะแม่มันบางไปใช่ปะ สวัสดีน้องแบงค์ด้วยนะคะพี่เสื้อเขียวหน้าเหมือนพี่ตองมากๆใช่พี่ตองค่ะ
ขอโทษนะคะที่ใช้คำพูดแรงไปแบบลูกคุณหนูอ่ะขำๆจอยๆแกอย่าคิดอะไรเยอะ
เงินที่คืนเขามายืมไปยังคะคืนใครอะคะยืมใครช่วยบอกหน่อยเร็วจะได้พูดถูกว่าคืนเขาหรือยังพูดชื่อมาหน่อยค่ะ พูดชื่อคนที่พี่เพชรยืมเงินมาหน่อยได้ไหมอะพี่เพชรจะได้คืนเขานะ เจติ๊กอร่อยมากค่ะ
เลิศ
น้องไม่พูดชื่อ you not speak her name อ่ะพี่เพชรจะรู้ได้ยังไงว่าพี่เพชรไปยืมเงินใครมาค่ะช่วยพูดชื่อเขาหน่อยได้ไหมคะ
อืม
ถ้าไม่พูดเพชรก็จะไม่ทราบว่าพี่เพชรไปยืมเงินใครอ่ะ พี่ตองสวยสง่าเพชรชี่สวยแบบเซ็กซี
อื่ ม
ช่วยกดแชร์หน่อยได้ไหมคะถ้าเกิดเรากดแชร์ไม่ถึง200นะลูกค้าก็จะไม่ซื้องานเราอ่ะ Say hi ค่ะพี่เพชรพี่ตองขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณยุ้ยด้วยนะคะ อืมลูกชิ้นอร่อยมาก ไม่ใช่ลูกชิ้นสิคือเหมือนประมาณหมูเด้งอ่ะ
อืม
อืม
ข้างในแตกนุ่มในใช่ไหม
อืม สวัสดี200ท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆพวกคุณน่ารักมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ อืม
แค่โซกดแชร์มันทำให้คนเห็นเรามากขึ้นแล้วก็ลูกค้าก็จะจ้างงานเรามากขึ้นคุณก็จะได้เห็นความสวยของเราทั้งสองคนนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
Yes, thank you so much ค่ะ So great คิวพี่ตองสวยพี่ตองทำไมไม่เขียนคิวให้พี่เพชร คิวจริงหนูก็สวยแม่เข้าใจปะ
อืม
แต่เขาจะดูในกล้อง
ลูกคุณหนูเขาชอบเขียนคิวเล็ก
ครูจินในตำนานสวัสดีพี่แอมชดาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลโคราชค่ะอยู่ที่ชั้น1นะคะอยู่ที่ร้านชากาแฟค่ะชากาแฟคนเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับพี่ตองที่นี่
ใช่ค่ะคนเยอะเวอร์
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะใส่ซอยค่ะ
อร่อยมาก
โอ้ยฉันก็ลืมเอานี้มาอ่าน อันนี้เก็บไฟเวอร์
ชอบตำนานเรามันเด็กกรุงเทพที่ใส่สายใช่ชุดสีเขียวด้วยนะไม่ชุดเดียวกันเลย
รถ
ใช่นี่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านชากาแฟค่ะ ร้านที่ลูกคุณหนูเขามากันนะ หักคิ้วเล็กไปค่ะแม่หักคิ้วเล็กหมายความว่ายังไงวะแม่
หางคิ้วมันเล็กมันดูไม่เสมอ
อ๋อ
แต่ชอบใส่ผักตัวอยู่
โอ้หนูว่าหนูสวยแล้วนะจริง
อืม
แม่เทเวอร์เมื่อคืนอามก็มึงลีลาดัดจริตไง แม่บอกว่าแม่อยู่ร้านนั้นก็ดัดจริตอยู่นั่นแหละ
ตองตัวแพงมากกว่านี้
พี่แหลจะโทรหาแม่คือต้องพร้อมค่ะ แม่น้องแตมสวัสดีค่ะพี่เพชรจำพี่แม่น้องแตมได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ ทำไมจึงตอนนี้
คุณแม่สวัสดีค่ะ ไม่มีเราขอได้ค่ะเขาไปร้านอาหารอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง คิวอุบาทมากเลย
ชอบตำนานที่พี่ตองตัดผมแต่งชายอะแม่อ๋อดิฉันเป็นคนเขียนสคริปต์นั่นเองค่ะวันนี้พูดได้แล้วเนาะ
ชอบเก่ง
วันนั้นยังพูดไม่ได้แต่วันนี้พูดได้แล้วแม่เนาะมันเป็นบทที่เพชรเขียนเองตอนนั้นเพราะมันอยากมีกระแสนะ
ชอบเก่งเวอร์
หัวคิ้วอุบาทสุดๆขอบคุณค่ะ
อืม
ขอกินหมูยอบ้างนะเพราะว่าก๋วยจั๊บเขาอะหมูยอมันจะมาจากอุบลราชธานีมันจะอร่อยมากแม่อิ่มแล้วเหรอคะ
ครับ
กินได้แค่นี้เหรอ
ได้อีกค่ะอยู่ในไลฟ์อยู่
ในไลน์ต้องกินแอป
ไม่ใช่แอปค่ะมันเคียงกันค่ะคุณเข้าใจคำว่ามันเกะกะกันไหมคะ ลองคิดไปค่ะ
คิ้วเพชรสวยนะดูมีมิติ
เลิศอวยด
ขอบคุณค่ะ
ี เบิ้ลไหมแม่
ตำนานเพชรรักแตมดี
พี่เพชรน่ารัก
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ support เราด้วยนะคะ ฝากติดตามเราด้วยค่ะ หมอคิวสั้นไปค่ะแม่ดี จริงค่ะ ในจอกจอกพี่เพชรตุ๋ยแล้วเรื่องจริงไหมคะจอกจอกในอีก
มาว่าไงหัวคิ้วสั้นไปแม่คือมันต้องมาอีกเหรอมันต้องมาชิดตรงนี้อีกใช่ปะ
สวยขึ้นเยอะมาก
เหมือนแม่ใช่ปะ ให้มันมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ตรงข้างหน้านี้ให้มันเสมอหล่อนคือหล่อนต้องเขียนข้างล่างนี้
อ๋อ เข้ามาอีกเหรอ
ข้างล่างนี้ให้ลงมาอีกข้างล่างอีกให้มันดูเสมออะไรอย่างเงี้ย
โอเค แม่แตมบอกว่าพี่ตองสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ
ขอบคุณแม่แตมค่ะคิดถึงนะคะ
เพชรสวยค่ะตองต้องพักก่อนจากน้องอำนาจดี
ดี เยี่ยมหน้าเริ่มอวยแล้ว
อยู่ในไลฟ์ตองด่าเพชรอยู่ในไลฟ์เพชรชม อยู่ในไลฟ์ตองด่าเพชรอยู่ในไลฟ์เพชรด่าตอง
เลิศ
Oh my god I'm so
มันเป็นแบบงูเห่าเวอร์
yeah I'm understand why not
นางเป็นงูเห่าค่ะ
หลายลิ้นมีหลายแฉกมาก
มากกว่าเพราะมันสารแหน่ทุกเพจค่ะเยี่ยมหน้ามันเลิศ
พี่เพชรเป็นคนน่าเอ็นดูพี่ตองเป็นคนน่ารักเนี่ยเขาเรียกว่าคนน่ารักชมทั้งสองคน
มาทุสอนหงอคงหงอใจลูกรอติดตามหงอคงภาค4ออกมาแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าวันเดือนปีจะผ่านไปแค่ไหนแม่ทั้งสองคนก็ยังโซสวยจรัสเจิดจรัสไม่ส่างจริงๆยอมแม่ทั้งสองเวอร์
ลีโอพี่ตองตอแหลดี สวัสดีลีโอกระดีนานาค่ะ ตัวแม่นานามาแล้วหนึ่ง
จริงหรอหนูเคยเจอแกปะ
เจอ
บาร์เดียวกันหรอคนไหนอะ
ไม่มันอยู่บาบนอีหน้าเทสอีหน้าฝรั่งอีหน้าแบบผิวสีอะ
หรอ
ลีโอลีใจ หน้าพี่เพชรเขียนคิ้วยากใช่ไหมคะนางเขียนคิ้วไม่เป็นค่ะอย่าตอแหลค่ะลูก
จริงหนูเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เป็นหนูพูดเลย
เอานะ
หนูไม่ได้ก็ไม่คิดจะเรียนรู้ด้วยไม่คิดว่าจะตั้งใจว่ากูต้องเขียนยังไง
พี่ตองกลับบ้านวันไหนทำงานไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวว่ากลับเดี๋ยววันกลับน่าจะเป็นประมาณไม่7ก็8ประมาณเนี้ยค่ะถ้ามีงานจ้างเราก็อยู่ต่อยาวๆไปเลยค่ะ เงินคืองานงานคือเงินถ้ามีงานทำเราก็ทำไปค่ะ
ขอกินเลือดบ้างนะ
เลิศ ขาดสีเหลืองสีแยกไฟแดงเลยนะคะดี
พี่น้ำหวานกำลังมาสีเหลืองค่ะ
พี่ตองจะไปขายอาหารให้น้องช้างวันไหนแม่รออุดหนุนนะคะมาทุสอนใจด
พรุ่งนี้นีะ
โซนลูกคุณหนูมากดี แม่ ทำไมพี่เพชรไม่สักคิ้วไปเลยล่ะ
เจ็บไหมอะคะพี่เป็นไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรนานๆนะพี่เกียจนั่งรอ
พี่ตองสวัสดีค่ะพี่เพชรสวัสดีค่ะตอแหลเวอร์อีลิโออีเจ้าแม่กะหรี่นานาอย่ามั่นค่ะ คิดอยู่นะแก ตอนนี้ทำอะไรอ่ะอยู่กรุงเทพหรือว่าขายหินเหมือนเดิมเธอ
Sorry, can I have one more Coke?
หลอด
One more. สวยมากค่ะโซลูกคุณหนูมากๆขอบคุณค่ะ
พี่เคสคิ้วทรงอะไรอะคะทรงลูกคุณหนูค่ะ เนี่ยน่ะหรอนบนภา
นบนภา ไม่แปลกใจหรอกนะที่ผอ.ไม่เอาเธอ ทั้งแก่ทั้งทึงขนาดเนี้ยว่างๆกลับไปตึงโบท็อกตึงฟิลเลอร์บ้างนะผอ.เขาจะได้สนใจเธอนางนพนภา
ลาด กูอยากได้ไม้จิ้มฟันกูลืม
ฮัลโหลน้องขา
น้องขอไม้จิ้มฟันหน่อยค่ะ กูเลิกกินแล้วนะ อร่อยอยู่เออไม่ได้
จานละตั้ง70-80
เหรองั้นมึงนั่งตรงนั้นมึงกูจะแดก
ทำตัวไม่เห็นกา ทำยังจะห่วงไลฟ์สดไงอีแกไม่ห่วงอยู่ก้าวถ้าบอกอะไร
เหรอ
คนดูเยอะไงยังห่วงไลฟ์สดแค่นี้เขาก็รู้เลยว่าแม่กลับมาแล้วกลับมาทวงบัลลังก์อย่างเงี้ย thank you so much ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักเวอร์ไม่เป็นไรลูก
น้องรู้จักพี่คนนี้ปะ ไม่รู้จักรู้จักพี่ปะ ไม่รู้จักด้วยโอ้โหแม่เขาไม่รู้จักเราอ่ะเขาเป็นดาราช่องเจ็ดเลยนะเนี่ย
หิวมาก ตอนแรกเวอร์
ชื่อนาตาลี พี่เพชรโซเหมือนลูกครึ่งขอบคุณค่ะ
เริ่มละ
ULA เหรอคะเจริตสั่งโค้กใช่ค่ะ เชียร์ค่ะมัม
ดี
เพชรไม่ใช่นางเอก
ตองไม่ใช่นางร้าย
แต่เราเป็นนักแสดงค่ะ
นักแสดงค่ะ
วันมาครบไปเลยดี โซดีใจมากๆที่เห็นแม่ทั้งสองคนกลับมาคู่กันอีกดี
ดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะยิ่งแชร์เยอะจะเห็นเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆค่ะ
เชื่อป่ะจริงๆอ่ะอยากจะดันนางแทนอีเบียนะเมื่อก่อนแต่ด้วยความที่นางเป็นคนดัดจริตงกค่าน้ำมันงานนู่นค่านี้ไม่อยากจะลงมาหาเราที่กรุงเทพนะคนเราอยากจะดังอยากจะมีชื่อเสียงมันต้องลงทุนถูกปะแต่เดี๋ยวนี้นางเริ่มคิดได้แล้ว
นินตา เอานะตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นคือยังไม่คิดแต่ตอนนี้คิดแล้วมามั่นเลยค่ะอย่ามั่นมากค่ะ
ใช่ ไม่มีอะไรที่เราจะได้มาฟรีๆคำว่ามีชื่อเสียงอย่างงานวันนี้เราก็ต้องลงทุนโดยการซื้อชุดแต่งหน้าเติมน้ำมันอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้ชื่อเสียงกลับมาแล้ว
น้องเขาเริ่มไม่พอใจแล้วอ่ะ
เราก็มาต่อยอด อีกอย่างแม่เป็นคนขยันซื่อสัตย์อดทนแม่ก็สามารถเอาชื่อเสียงตรงนี้มาต่อยอดในการทำธุรกิจที่แม่อยากจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นโซปลาทอดปลาส้มสวัสดีเจเน็ตพัทยาด้วยนะคะ
สวัสดีคุณเจเนตค่ะ
เจเน็ตบอกว่าคิวไม่ใช่มงกุฎ on the face but หน้าคือ everything
ลา
นี่ คุณตองช่วยโชว์ชุดสับๆเลยได้ไหมคะได้ค่ะได้อยู่เลย
โชว์อีกแล้วเหรอ
ชุดสับๆนะ หมุนซ้ายหมุนขวาหน่อยค่ะ หมุนขวาค่ะ ด้านหลังเป็นยังไงความเว้าความโค้ง ดีโอเค
ดี เป็นงานเวอร์
สุดๆค่ะ พี่เพชรชวนพี่ตองเข้ากลุ่มจ๊อกจ๊อกสิเดี๋ยวทุกคนก็รู้จักพี่เพชร
เข้านานแล้วค่ะ
อ๋อกลุ่มต่ำๆเข้าไปทำไมอะคะกลุ่มขยะ
แม่อยู่ในนั้นค่ะแม่คือดาว
กลุ่มที่นั่งด่าคนอื่นบูลลี่คนอื่นอย่างเงี้ยเหรอคะเรียกว่ากลุ่มเลิศพัก
พี่ตองดีมากขอบคุณค่ะ พี่เพชรกลุ่มจอกจอกบอกว่าพี่เพชรตายแล้วแคปไปแล้วนะเลยน้องน่ารัก
จริงเหรอโอ้ยเสียใจจังเลยอ่ะ
พี่ตองโตสวยพุ่งดี สวัสดีค่ะแม่ พี่ตองลุคนี้เหมือนสิริพรอำไพพลขอบคุณค่ะขาดแท้พี่วิดี
อิ่ม
เออเออเออ
พี่เพชรเพื่อนรินพี่ตองเพื่อนน้ำ
ดี
ขาดแค่พี่วิ คนใส่ฟันปลอมกัดเส้นยาไม่บูลลี่นะคะแสดงถึงว่าพ่อแม่สอนมาไม่ดีค่ะ
สุดท้ายหล่อนก็เอาไปไม่ได้ถ้าหล่อนตายหล่อนก็เป็นทั่วเท่าธุลีค่ะอย่ามา
จริงตายไปฟันที่หล่อนมีครบ32ซี่ก็เอาไปไม่ได้ค่ะช่วยมองโลกอย่างปลงนะคะไม่กัดคนอื่นเขานะคะมันดูเป็นคนไร้การศึกษาและพ่อแม่ไม่ได้อบรมมา
ขออนุญาตทานอ่ะก๋วยจั๊บนะคะมันอร่อยเวอร์ฉันขี้เกียจตอแหลกับอีเพชรมาก
ค่ะ
ฉันอยากกินเวอร์
จะบูลลี่ใครหรือจะด่าใครต้องมั่นใจว่าตัวเองดีพอนะคะเพราะสุดท้ายตายไปก็เหลือแต่เถ้ากระดูกค่ะ
เลิศ
เพชรไม่พูดอะไรเยอะนะเพชรพูดแค่นี้ค่ะ พูดเยอะเดี๋ยวลิปสติกหลุด เจอกันแล้วไม่ตายเวอร์นางพญาทั้งคู่สวัสดีคุณบอมค่ะ คิ้วทรงสระอีใช่ค่ะ กัดเพชรกัดได้นะคะแต่อย่ามากัดคนรอบตัวดิฉันค่ะ
เลิศ
เพราะฉันจะไม่ยอม ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลโคราชนะคะงานเริ่มบ่าย 3แต่เราจะเดินเข้างานกันประมาณบ่าย 3:20นะคะเพราะพี่นหวานเหลืออีกประมาณ40กิโลเมตรจะถึง โคราชค่ะ จะจำและนำไปใช้ค่ะถูกต้องค่ะไม่ว่าเขาจะปากเบี้ยวฟันผุฟันปลอมหรือว่า หูหลุดตาบอดเขาก็เป็นคนเหมือนคุณค่ะเขามีคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกับคุณทุกอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปบูลลี่ความเท่าเทียมของคนอื่นโดยให้เขาดูด้อยกว่าคุณมันดูเป็นคนที่ไร้ค่าคุณเองต่างหากที่ดูเป็นคนที่โง่และดูต่ำ พูดแค่นี้ค่ะ
มาค่ะ อิ่มแล้วค่ะ
มนุษย์ทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกันนะคะคุณถามหาความเท่าเทียมของโลกมนุษย์บางทีคุณไปเจอคนเอารัดเอาเปรียบคุณยังไม่ชอบเลยนับภาษาอะไรกับคุณมาพูดเอาจาเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขาทางความคิดทางสมองทางความสวยแบบนี้ดิฉันว่ามันไม่โอเคค่ะ
ว้ายทำไมเป็นนางเอกจังเลยล่ะ
ไม่ก็หมั่นไส้ไง
ล่ะ
พูดไปมันก็ไม่คิดหรอกต่อให้หนูจะพูดแบบเป็นผู้ดีพูดเลิศแค่ไหน
ว้าย ผู้ชายทำไมดูโหดเนาะ
พอด่าก็บอกว่าแรงพอพูดความจริงก็โซรับไม่ได้ เลิศ ขอบคุณค่ะคุณแพม
เอาจริงอุ๊ย
speed แม่จึ้งมากขอบคุณค่ะ
สีสวยเนาะ
เก็บ
เอาจริง อ่ะ
Can you check bill?
ลา
Yeah, check bill. Yeah.
เดินละคนเนี้ย
ยังค่ะนั่งสักแป๊บก่อนเช็คบิลก่อนเนาะ
เอาจริงๆนะคะด่ายังไงก็ no สน no care ค่ะเพราะคนที่ด่าไม่ค่อยมา support สินค้าอะไรทั้งสิ้นค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ด่าไปก็เท่านั้นนะคะดูตลก
ด่าไปก็โซไลบอย ภาษาลาวเอิญด่าไปก็ไลบอยไม่มีประโยชน์
เอาแล้วกล้องทำไม
พี่กล้วยคือนางเอกสุดๆไม่ไปแม่ก็พูดความจริงถูกปะ แม่ก็พูดความจริง ตอนนี้คือนั่งรอชาลิดาคนเดียวเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่เป๊ะมากเรื่องเวลานะคะเขานัดบ่ายสามคือคุณต้องมาถึงเวลาก่อนบ่ายสามเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ในวงการนี้ได้ยาก
205 บาท เงินทอน
พูดแบบนี้สิถึงรักตายเลยขอบคุณค่ะ พี่ตองแต่งหน้าโซฉ่ำมาก
ขอบคุณค่ะ
โซเช็คบิลใช่ค่ะคุณแพมคุณแพมสวัสดีนะคะ
เลิศมีคนช่วย
บิล slash check bill yeah we just talk just check bill right that's correct ใช่ไหมคะเราพูดแค่คำว่า check bill ใช่ไหมอ่ะ
อยากเห็นหน้าสดจัง
นานมาก
ค่ะ
Sorry, sorry, I'm on the way.
How many minutes?
I think about 30 minutes. I will be there.
It's only 30 and speed a lot, okay?
โอเคไม่ต้องเจอกัน
Wow, you look so beautiful today. You look like ฟ้าใส
จริงเหรอว้ายแต่แล้วดารา
ว้าว I love your hair a lot. That very nice น้ำหวาน
ดาราพี่ตอง สวัสดีทุกท่านค่ะ
ได้เอาของฝากมาให้น้องไอติมไหม
เอามาค่ะเป็น handmade แล้วก็ limited edition ค่ะดารา
Perfect girl มากๆไหนขอดูลุคของคุณชูชาติหน่อยได้ไหมคะ
โอเคค่ะอาชูชาติสวัสดีครับ
ว้าว
ครับสวัสดีครับ
so elegant
เดี๋ยวก็ถึงแล้วพี่เพชร
เราสวยมากๆ I love it. Who is make up for you?
โอเค ขับรถครับ
Who is make up for you today?
น้องตั้มน้องตั้มน้องตั้ม
Wow.
น้องตั้มกระเทียมซารอน
Look like Nicole, look like Nicolene a lot.
เออ สวัสดีน้องไปวรุธรสวัสดีครูไปด้วยค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเร่งเลยนะแล้วเราเจอกันค่ะ
Same princess come to Central นะคะ floor the floor one okay?
โอเคค่ะโอเคดาราเจอกัน
You go.
โอเคค่ะ
นี่
ด
อุ้ยน้ำหวานสวยอ่ะทรงเหมือนลูกคุณหนูเออ
ี สวยนูซอฟดูลูกคุณหนูงานผู้ดี เลิศ
ทรงผมพี่น้ำหวานโซตั้งหม้อรอรับมงมากจริง
เลิ ศ
ตายแล้วกูตายอีน้ำหวานเลยยะกูจะไปหาร้านที่ไหนก้าวผมดีเนี่ย
ลาอย่าได้ยอม
ก้าวหม้อน้ำตาลเวอร์ พี่ตองสวยเหมือนวีนาซิง
ดี อวยดีค่ะ
แม่แม่วันนี้จึ้งกันมากๆ
เลยค่ะชฎิดามงแน่ดี
โอ้ไม่ยอมนะหนูจะต้องขึ้นห้องไปเอาลิปสติกแล้วก็ไปเอาของฝากลืมก่อนว่าคุณเจเน็ตฝากลูกชิ้นยืนกินมาให้คุณไอติมเราต้องถือเข้างานมันจะเหมาะสมหรือว่าถือลูกชิ้นเข้างานแบบนี้แม่
ตัวเต็งลอยมงมาเลยค่ะ ไม่ก็รอให้หลังไมค์ไงเด้อ
หลังไม่ยังไง
ก็เธอจะเพิ่งกลับเพราะเธอจะเดี๋ยวจะก็เอาของให้ดีกว่า
ไม่เราไม่รู้ว่าติมพักที่ไหนไง
เอามาถ่ายเสร็จมันก็กลับเลยเหรอ
แม่ติมอาจจะนอนนี่คืนหนึ่งเพราะพรุ่งนี้ติมมีงาน
ก็เราก็ตอนเย็นก็นัดนางสิก็เราก็ออกไปข้างนอกแล้วก็เอาแวะไปให้นางก็ได้นี่ เลิศ
ปิดไลฟ์แล้วนะคะเบื่ออีน้ำหวานสวยกว่าขี้เกียจเมาขี้เกียจอะไรแล้วนอนไลฟ์ที่จะแตกเจอกันที่งานอีกรอบนึงนะคะที่ไลฟ์สดของเพชชี่ตอนที่บิ๊กเอ็มออกมาตอนที่เขาเปิดงานแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะ
เลิศเวอร์